เชื่อผม เชื่อผม
เชื่อผม เชื่อผม
อ้าวไอ้เฮียนี่บอกกูกากเองกากเองพ่อมึงอะโกโก้กากแม่มึงเหรอสัตว์กูยิงไปเป็น10-20 ตัว ไอ้หน้าหีฟันกูตายอ่ะสัตว์แอดแม่งไม่อยู่ทั้งคืนไงแล้วมึงคิดดูเอาเซ็ต4,000ลงมึงว่าทีเดียวตายไหมล่ะ
ไม่ตายทีเดียวหน้ามืดกูโดน
เดี๋ยวมืดไอ้มาแล้วมันฟันรัวโอ้โหเมื่อกี้กูยิงหมดเซิร์ฟเอ็กในกระเป๋ากูเกือบ300ดิสแล้วเนี่ยคือจริงๆ
เออ
user ผมจะขึ้นมาดิสแล้วนะที่ผมวิ่งขึ้นบ้านมาจะดิสแล้วนะมันก็ไม่ต้องเปิดปิดไปเถอะเซิร์ฟไอ้เหี้ย
น้องกู
พี่ครับหมดเซิร์ฟไม่ใช่นะมี2ตอนพี่กด tab คนประมาณ10แต่พี่เก็บเยอะเพราะพี่ถึกไงอะเก็บเยอะเพราะถึกแล้วไงอะเออแล้วไงอะใครจะอุดหนุนโปรโมชั่นวะซื้อ1,000 4,000เจอโปรเอาไปแดกพูดถูกเลย AER 64คุณพูดถูกเลย ผมว่าโดน snipe ยิงอ่ะ ผมว่าโดน snipe ยิงและอ้างโปรพ่อมึงเถอะครับโดน snipe ยิงไอ้หน้าส้นตีน
พ่อมึงเถอะครับโดนสไนยิงไอ้หน้าส้นตีน
เสียงฟันดังแฉบร้องโดน snipe ไม่ต้องดูมึงอ่ะแบนแม่งไปดิยิงตายแล้วอ้างเซิร์ฟกากเหรอ เอาเออเฮ้ยแม่งเอ้ยคืออะไรอ่ะใน stream บอกว่ากูโดนยิงโดนโปรฟันโดนโอ้โหเสียงดังชัดไอ้เหี้ย เย็ดแม่
หลังชัดไม่ล้ม
เฮ้ยเซ็ต4,000ว่ะ2ตัวเลยนะ
มาร์ค
4,000
ทำไมอ่ะ
2ตัวเลยดูดิ
4,000เหรอ
แล้วมันลงอย่างนี้มันไม่กลัวโปรเหรอวะ โหยอ่ะ
เฮ้ยมาร์ค
ควยครับ
เอาเซ็ตพันมัน
ทัวร์กูบอกเลยชัวร์
เอาเซ็ตพันมัน
ทัวร์กูบอกเลยชัวร์
เอาเซ็ตพันมันเอาเซ็ตพันมัน
ทัวร์ 100% ยิ่งกว่า100บอกให้
โปรปะ
นี่ไงโปรไล่แทงพวกมันอยู่เนี่ย เอ้ยไม่ใช่โปร เฮ้ยโปรแคนมัน ไอ้ไมโปรชื่อตัวอะไรนะเนี่ยโปร ยิงไม่ตายแคนม่วงเห็นไหมตัวเปล่าเห็นไหม เอาไอ้เฮียนี่มันบอกว่าผมว่าเราต้องด่าเขาเลี้ยงโปร วิ่งอยู่กับมันแต่ไม่ฟันน่ะคืออะไร เย็ดแม่ โปรวิ่งกับมันไม่ฆ่ามันมึงร้องว่ามันไม่ได้เลี้ยงโปรเหรอ โหยสัตว์เอ้ยแม่งอยู่ใกล้ๆกูนี่นะ กูร้อนแล้วเนี่ยกูแบบจริงๆแม่งฉลาดเอาโปรมารูดของไม่ใส่ใช่ไงต่อหน้าต่อตาเนี่ยโปรชัดๆเลยเนี่ยโปรชัดๆเลยเนี่ย
พันมันโดนแล้วมันไม่โดนโปรแทงเหรอวะ
S S เฮีย S S เฮีย
ก็ใช่ไงก็
เออมันไม่โดนโปรแทงเหรอวะ
ไอ้ My name is มึงเห็นไหมโปรวิ่งกับเซ็ต4,000น่ะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่บอกอ้างยังไม่จบอ้างแม่มึงอ่ะไม่ต้องดู
มึงท้อไอ้เฮียมึงท้อ
มึงดูวอซีเป็นหรือเปล่าเด็กเย็ดแม่โคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่สั่งสอนไอ้เด็กหน้าหีเลิกเรียนไปเลี้ยงควายไอ้สัตว์
แอด
เฮ้ยมือกูสั่นเฮ้ยมือชุ่มแล้ว
โอ้ใส่ถุง
แตกหนึ่ง โอ้ยเฮีย เฮ้ยกูมันไม่กล้าลงมาหรอกเพื่อน
กูอย่างเบาอ่ะเฮีย
โอ้โห โอ้ย VS ก็ยิงตายไหม
นัดเดียวนะ
เออ
โห
เฮ้ยทำไมสมดุลเขาทำมาอย่างนี้วะ
ไอ้มาร์คจะลงตอนไหนมาร์ค
ฮะ
เดี๋ยวกูจะได้
ลอยมาก่อนเดี๋ยวเยี่ยวมันแตก no snipe ดีกว่าไม้ no snipe ไม้
กำลังเข้าหน่อย
ไม้
ฮะ
no snipe เหรอวะ
คุยโนมันไม่ไหวโดนมีดแทงตายเฮีย
โธ่ไอ้เหี้ยก็มีกลแรงมั้ยที่มึงยิงเซพันแตกอ่ะ
ได้อยู่นะ
เออกลัวเหี้ยอะไร no snipe แล้วเราแคมป์อ่ะ
เอ้าไอ้เฮียสไนนี่วัดเลยนะวัดใจ
มันวัดใจแต่ถ้ามึงจังหวะเราค้างหรือเราเหี้ยอะไรมึงนึกถึงจุดนี้ด้วยดิวะ
ยังไงอ่ะ
กลกูเอาเนี่ยยาลง DX 100เมตรทิป100เนี่ยโล่100วอลแม็กวอลลงไป33แม็กกะยิงยันพรุ่งนี้เช้าไอ้
เหี้ยลงไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ลาเหลืองอยู่ไหนไว้มา
คุยถ้าพวกมึงกลัวกันพวกมึงก็ไม่ต้องลงไอ้เหี้ย
มาดิกูเข้ามาเนี่ย
มึงกลัวเหี้ยอะไรกันวะ
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
ล็อกกี้ no snipe มี4คนรีบลงครับบอสไอ้เหี้ย
เข้าไปเปิดแล้วเนี่ย
โอ้ย
แคมป์ไหน
มือใจกูสั่น
ไปครับไป
กลัวแล้ว
มี5คนล็อกกี้โนไน
เหี้ยมันเกิดกับกู
มึงต้องเอามีด
มาได้เลย ยิงแม่งเลยไม่ทันอ่ะ ไอ้กูแตก ลุมมันดิจะทันน่ะ เฮ้ยมาจะแตกเหรอ เฮ้ย
มึงต้องเอามีด
ถ้ามันคนเดียวเก็บ2เลยเหรอ
คือมึงต้องเอามีดแทงมันปืนยิงไม่เข้า
และแอดเขาก็ไม่บอกกูนะ ว่าปืนไม่แรง
ปั่นมันตั้งนานไอ้เหี้ยมันจะตายไหม
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยเขาไม่บอกกูใครจะไปรู้อ่ะกูไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้ทุกวันไอ้เหี้ย โว้ยเอ้ยนายเซตพันลงไปยิงกระบาลแม่งเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยโนไหนมึงเอาทนายไปยิงมันยังไงวะ
ไอ้เหี้ยโวยแล้วกูไม่รู้ไงว่ามีดมันแรงอ่ะ โวยแอดเขาไม่ได้บอกกูไอ้เหี้ยว่ามีดมันแรงนะเออเขาไม่พูดเหี้ยอะไรเลยเหี้ยกูงงเลยเลือดกูไหลเป็นน้ำเลย คุยมันมาคนเดียวมันเก็บกูสองอ่ะ ไม่ทำไมแอดเขาไม่บอกกูสักคำว่าเออว่ามาร์คมีดมันแรงนะเขาไม่พูดเหี้ยอะไรเลยอ่ะอ๋อปิด stream ไอ้เหี้ยกูเลิก
อย่าเขาออกมาเหรอเขาออกมาเหรอ
ข้างเล็กข้างเล็กพี่รออยู่
เดี๋ยวยิงไป